จับเข่าคุยหุ้นอาทิตย์นี้นะคะ มาพบกับคุณนฤมลเอกสมุทรค่ะ ที่จะมาแนะนำหุ้น STECON ค่ะ
จาก STEC สู่ STECON ชื่อใหม่ไฉไลกว่าเดิม เราคาดผลประกอบการพลิกฟื้นจากขาดทุนในปี 2024 นะคะ เป็นกำไรในปี 2025 พร้อมแนวโน้มกำไรที่สดใสต่อเนื่องในปี 2026 จากงานที่จะได้รับมากขึ้น เป็นอย่างไรไปติดตามชมเลยค่ะ
จับเข่าคุยหุ้น เจาะลึกการลงทุนหุ้นไทย พร้อมโพยหุ้นแนะนำประจำเดือน
กลับมาพบกับรายการจับเข่าคุยหุ้นนะคะ อาทิตย์นี้เนี่ยอยากจะแนะนำหุ้น STECON นะคะเป็นหุ้นที่ทางเกียรตินาคินภัทรนี่เพิ่งเริ่มให้คำแนะนำนะคะ โดยแนะนำที่ Rating Buy แล้วก็ราคาเป้าหมายหรือว่า PO ที่ 10.8 บาทค่ะ ส่วนไตรมาสหนึ่งเนี่ย STECON ก็ทำได้ค่อนข้างดีเลยทีเดียวนะคะ ไปคุยรายละเอียดเพิ่มเติมกับคุณนฤมลเอกสมุทรค่ะ นักวิเคราะห์หุ้นกลุ่มก่อสร้างบริษัทหลักทรัพย์เกียรตินาคินภัทรค่ะ คุณเฮียง
สวัสดีค่ะ
ค่ะ STECON ก่อนอื่นเลยแนะนำบริษัทให้หน่อย STECON ก็คือเรารู้ว่าทำธุรกิจก่อสร้างแหละเขาก่อสร้างอะไรได้บ้าง แล้วเขามีธุรกิจอื่นๆไหมคะ
ค่ะ STECON เนี่ยนะคะ จริงๆเราคุ้นชื่อกันอยู่แล้ว
อ่า
นะคะก็คือเป็นบริษัทรับเหมาก่อสร้างพูดชื่อขึ้นมาก็คือรายใหญ่เนี่ย
อืมอืม รายใหญ่เลยทำ
ก็สาม ใช่
ก่อสร้างภาครัฐภาคเอกชนอะไรมีหมดเลย
ใช่คราวนี้คำถามว่า โอเค STECON เนี่ยก่อสร้างอะไรบ้างเราก็จะตอบว่าสร้างอะไรบ้าง
อืม
และสร้างให้ใครบ้าง
อ่าโอเค
งานเขาเรียกว่างานถนัดมือทำมา 40 ปีแล้ว งานถนัดเลยอ่ะเขาคือมี 3 ประเภทหลักๆนะคะ
อืม
1 ก็คืองานเกี่ยวกับ infrastructure โครงสร้างพื้นฐาน
อ๋อ
เช่น
ค่ะ
มอเตอร์เวย์
อ่า
สมัยก่อนก็จะมีทางด่วนเยอะใช่ไหมคะ
อ่า
มีมอเตอร์เวย์สมัยนี้ก็จะเป็นรถไฟใช้พวกสมัยนี้ดูแก่ไหมพี่
อ่า <laughs>
<laughs> สมัยนี้ก็จะเป็นรถไฟฟ้าอย่างเงี้ยก็จะเป็นรถไฟฟ้าเพราะฉะนั้นงาน
อ่า อ่า อ่า
infrastructure ก็จะเป็นหนึ่งใน 3 งานหลักของเขา งานที่2นะคะก็คือเป็นธุรกิจพลังงาน แต่ว่าย่อยไปกว่านั้น
อืม
ก็คือโรงไฟฟ้านี่แหละ
โอ้อ่า
ยกตัวอย่างเช่นอย่างโรงไฟฟ้าล่าสุดที่
ค่ะ
bid กันได้มาโซล่าบวกแบตเตอรี่เนี่ยอันนี้เขาก็จะได้งานประเภทนี้เยอะ เพราะฉะนั้นเขาก็จะมีค่อนข้างเชี่ยวชาญ
อืม
เรื่องของการสร้างโรงไฟฟ้าซึ่งตอนนี้ก็กำลังฮอตฮิตเลยใช่ไหมคะ
อืม
เพราะว่า
ใช่ใช่
demand โรงไฟ
พลังงานทางเลือก
ใช่ นี่ไม่นับ
ค่ะ
Data Center ที่ต้องใช้ไฟเยอะอีกก็การ
อ๋อ
demand โรงไฟฟ้าก็ต้องเยอะขึ้นไปอีกอันนี้ก็งานประเภทที่2ที่เขาแบบถนัดมือ
ค่ะ อืม
นะคะ งานประเภทที่3อันนี้ก็คืองานก่อสร้างอาคาร แต่เป็นอาคารขนาดใหญ่
อ๋อ อ๋อ
ถ้าเราจะคุ้นเคยกันเดี๋ยวเราจะต้องได้ไปชมนะ ก็คือไอ้หมอชิตคอมเพล็กซ์
ค่ะ อืม
ที่กำลังจะเสร็จเนี่ยก็จะเป็นขนาดใหญ่
อืม
ให้นึกภาพอีกอันหนึ่งเช่นบางกอกมอลล์คุณไหมคะตรงบางนาตราดที่กำลังสร้างอยู่เนี่ยเขาก็ได้งานประเภทนี้เช่นกัน
อืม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 
เพราะนั้นก็จะเป็นงาน
อืม
building ก็จริงแต่ว่า
อ่า
ไม่ใช่สร้างแบบ
เล็กๆบ้านอะไรอย่างนี้ไม่มี
ใช่ส่วนใหญ่ก็เป็น commercial building ก็อันเนี้ยคือ3ประเภทงานหลักที่เขาทำมาอย่างเชี่ยวชาญและเรียกว่าเก่งก็คือ3งานนี้
ใหญ่ไปเลย
ส่วนทำให้ใครจริงๆมี2ประเภทค่ะพี่ดา
ค่ะ
ทำให้กับภาครัฐหรือภาคเอกชน
อืม อืมอืม
ใช่ไหม จริงๆตัวเลขส่วนแบ่งพวกเนี้ยถ้าจะให้ดีนะ optimal level แบบมีชีวิตอยู่สบายๆมันควรจะต้องครึ่งๆใช่ไหมคะ
ค่ะ
หรืองานเอกชนอาจจะ 60% ของรายได้เนี่ยมันจะดูตัวเลขพอดีพอดีแต่โลกเนี้ยมันจะไม่ง่ายแบบนั้นพี่มันจะแบบเหวี่ยงไปเหวี่ยงมาก็ต้องบอกว่าปีที่แล้วคือปี 2024 ถ้าจำได้ย้อนกลับไปก่อนหน้านั้น 2 ปี
อืม
งานภาครัฐก็ดูช้าลงเพราะว่าเพิ่งเลือกตั้งรัฐบาลมากว่าจะตั้งรัฐบาลก็คือมี delay ใช่ไหมคะเพราะฉะนั้น
อืม
government spending ก็ delay มาทำให้ สัดส่วนรายได้อะปีที่แล้วเนี่ยงานภาครัฐจะไม่เยอะ
อ๋อ
ประมาณสัก 27% แต่จริงๆแล้วเนี่ยก่อนหน้านี้ตัวเลขจะเยอะกว่านี้
อ๋อ
อาจจะสัก 40 ภาครัฐภาคเอกชน
อืม
60 อันนี้ตัวเลขเนี่ยกำลังดีเลยนะคะ
อา อา
ปีแล้วอาจจะภาครัฐน้อยหน่อยแต่ว่าเดี๋ยวจะค่อยๆขึ้นมาแล้วเพราะว่าถ้าไปดู backlog คืองาน ที่ได้มาแล้วแล้วก็รอรับรู้รายได้อะ
ที่ค้างอา ค่ะ
55% เนี่ยมันเป็นงานเกี่ยวกับ infrastructure
โอ้
ซึ่งส่วนใหญ่เป็นงานภาครัฐไง
ค่ะ
แต่งานโรงไฟฟ้าก็เยอะนะ
อืม
ที่ต้องเน้นโรงไฟฟ้าเพราะว่า demand ของฝั่งนี้กำลังดีแล้วก็
อืม
margin ดีด้วยไอ้ตรงนี้ก็
อืม
23% ของ backlog
อืมอืม
แบบก็จะมีงาน2อันเนี่ย
อืม
ที่เป็น key driver หลักๆสำหรับปี 2025 ที่เป็นต้นไป
อา ค่ะทีนี้ไตรมาสหนึ่งเป็นยังไงบ้างคุณเฮียงแล้วก็คุณเฮียงมองทั้งปีนี้และปีหน้าของ STECON นี่ยังไงบ้างคะ
ไตรมาสหนึ่งอ่ะถือว่า ดีมากเลยกำไรที่ออกมาคือจังหวะการออก
เออ
paper ของเราจำได้เลยว่าออก paper วันที่สหรัฐอเมริกาประกาศ tariff เมืองไทยแล้วก็เวียดนาม
อืม
36% วันนั้นท่ามกลางความอลหม่านใช่ไหมคะแต่เราก็คิดว่าไตรมาสหนึ่งเนี่ยมันควรจะต้องดีอยู่แล้วเพราะว่า
<chuckles>
เหมือนเขาล้างบ้านไปปี 2024 ไตรมาส 4แหละ เยอะโครงการที่มันขาดทุนก็ตั้งสำรองนะคะเยอะมาก
อืม อืม อืมอืม
ปีแล้วทั้งปีเนี่ยขาดทุนไป 2,400 ล้านคิดว่าเฮ้ยไตรมาส 4 นี้ขาดทุน 1,200 ล้านเหมือนกันตั้งสำรองเยอะยังไงล้างบ้านสะอาดขนาดนี้ไตรมาสหนึ่งก็ต้องดีขึ้นตัวเลขที่ออกมาเพิ่งประกาศไปเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว
ค่ะ
ก็ถือว่าเหนือความคาดหมาย
อืม
เป็นกำไร342ล้านบาท
อืม
ตัวเลขเนี่ยก็ดีกว่าปีที่แล้ว ปีที่แล้วกำไร12ล้านบาทไตรมาสหนึ่งจิ๋ว
เออ เออเหนื่อยมากอืม
น่ารักเจอกำไรน่ารัก ส่วนไตรมาส 4ขาดทุนเนาะก็ turn around ใช่ไหมคะ
ค่ะ อา
และประเด็นที่สำคัญคือดีกว่าที่เราคาดแล้วว่าเราทำเยอะแล้วนะเราทำสัก 280ล้าน
ที่คิดไว้อา อา โอ้
ก็ถือว่าดีกว่าเราอย่างมีนัยสำคัญนะคะอันนี้ก็เป็นผลประกอบการที่ออกมาไตรมาสหนึ่งก็ถือว่าออกมาดีแล้วก็คิดว่าโดดเด่นแหละเพราะว่ากำไรไตรมาสหนึ่งของตลาดเราก็ดู
อืม อืม เออมันเศร้าๆนะ
เศร้านิดหน่อยเนาะดูไม่น่ารักเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อาๆอันนี้ก็โดดเด่นขึ้นมาเลย แล้วทีนี้ทั้งปีนี้และปีหน้า น่าจะยังดีขึ้นเรื่อยๆใช่ไหมคะ
ก็ต้องบอกว่าปีนี้ก็คือเป็นปีที่ turn around เพราะปีที่แล้วที่บอกไปแล้วเนาะขาดทุนไป 2,400 ยังไง
อืม อา
ล้างมาเสร็จขนาดนี้นะคะแล้วโปรเจกต์ใหม่เนี่ยซึ่งเป็นโปรเจกต์อย่างเริ่มต้นไตรมาสหนึ่งที่เป็น driver เลยเนี่ยเป็นโปรเจกต์งานโรงไฟฟ้า
อืม
ซึ่ง margin ดีเพราะนั้น margin ที่เคยติดลบ gross profit margin ถ้ากลับมาเฉลี่ยอย่างไตรมาสหนึ่งเนี่ย 6.9% แล้วถือว่าใกล้แล้วค่าเฉลี่ยเขาควรต้องได้สัก7แล้วงานโรงไฟฟ้าจริงมากกว่า7
อืม อืม
เพราะฉะนั้นพอ margin กลับมาปกติปุ๊บกำไรก็ turn around อย่างปีนี้เราทำกำไร 695 ล้านบาท
อ๋อค่ะ
นะคะก็มี upside เดี๋ยวค่อยเล่าให้ฟังตรง valuation
นั่นสิเออ
แต่ปีหน้าก็คือเรียกว่าพอล้างบ้านเสร็จปุ๊บเคลียร์บ้าน kitchen sinking 2024 เสร็จ 2025 ก็ปีของการ turn around 2026 ก็เป็นปีของการ enjoy กำไรที่ดีต่อเนื่องนะคะก็จะเป็นช่วง 2 ปีที่กำไรน่าจะน่าประทับใจสำหรับปีนี้และปีหน้า
อืม ไปก็ถามถึง valuation และหุ้นเป็นยังไงราคาน่าสนใจน่าซื้อมากน้อยแค่ไหนคะช่วงนี้
ได้ค่ะพี่ดาว valuations เนี่ยถ้าเราดู PE ก่อนเนาะ ถ้าดู PE เมื่อกี้บอกไปละกำไร turnaround 695 ล้านบาทใช่ไหมคะ
อืมอืม
ถ้าดูเฉพาะตัวเลขแค่เนี้ยที่ base case ของเราเนี่ย PE อ่ะปีนี้คือ 16 เท่า ปีหน้าคือ 13 เท่า
อืม
เฮ้ยถามว่า 16 กับ 13 เท่ามันเยอะหรือมันน้อยใช่ไหมคะถ้าเทียบกับ ค่าเฉลี่ยของเขาเพราะเขาก็ทำธุรกิจนี้มานานเนาะจริง PE เฉลี่ยมันคือ 20 เท่า มันก็จะอยู่มาสัก1 standard deviation แหละต่ำกว่าค่าเฉลี่ยแต่คราวนี้สิ่งที่อยากจะบอกก็คือว่ามันจะเป็นคำถามในเชิงบวกที่ว่าเฮ้ยแล้ว16 กับ 13 เท่านี่มันจริงหรือเปล่ามันเป็น 16 เท่า PE ที่จริงไหม ก็ต้องถามว่าเอ๊ะกำไรที่เราทำ700
อืม
ล้านอะปัดขึ้นให้อีกนิดหน่อยมี upside จริงๆกำไรเป็นเท่าไหร่ก็ต้องบอกว่าจริงๆมันมี upside อันหนึ่งที่ จะมีผลนัยสำคัญสำหรับตัวเลข ใกล้ๆ700เนี่ยกำไรเนี่ยที่อาจจะมากกว่านี้อย่างมีนัยสำคัญก็คือ
อืม
STECON เนี่ยเขาไม่ได้ทำแค่ธุรกิจรับเหมาก่อสร้างอย่างเดียวเขาก็มีไปถือ
อาใช่ โอ้
1 2 บริษัทที่เขาไปถือเนี่ยก็คือเขาไปถือบริษัทที่ดำเนินการรถไฟฟ้าก็คือสีชมพูและสีเหลือง
อ๋อค่ะ
ซึ่งเขาถือ 15% นะคะพี่ดาแต่ว่า2สายเนี่ยเพิ่งเริ่มดำเนินการช่วงต้น
อื มๆ ใช่ๆมันยังขาดทุนอยู่นะ
เพราะ ยังขาดทุนอยู่เพราะฉะนั้นพี่ดาคิดดูนะคือเคยรันน่ะกำไรมาช่วงดีก็อาจจะ
อาๆ
quarter ละปีเป็นปีนะพูดง่ายๆปีนึงกำไรอย่างน้อยอย่างต่ำๆก็ต้องมีสัก 500-600 ปีดีๆได้ถึงพันกว่าล้านอยู่มาวันหนึ่งก็ รถไฟฟ้า2สายที่เริ่มเปิดแล้วขาดทุนก็ต้องแบกรับผล
อาอืม
share loss เข้ามาใช่ไหม
อืม
ตัวเลขเนี่ย550ล้านนะปีที่แล้วแต่ว่าหนึ่งนี่ขาดทุน 127นี่ขนาด127อ่ะพี่ยังเห็นกำไร340ล้านเลยเมื่อกี้ที่บอกนะเพราะ
โอ้ อาแต่สิ่งที่ดีคือมันจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆแหละจำนวนผู้ใช้สองสายนี้
ถ้าให้ฟื้นโดยธรรมชาติขาดทุนก็จะค่อยๆลดลงไปเรื่อยๆซึ่งอันเนี้ยอยู่ในประมาณการของเราระดับหนึ่ง
อา อืม อืม
แต่ upside ที่กำลังจะพูดก็คือว่าวันนี้ค่ะเขากำลังพิจารณาอยู่แล้วว่าเขาถืออยู่ 15% คือจริงๆถ้าตามหลักบัญชีอ่ะมันไม่ต้องทำ
อืม
equity income นะมันไม่ต้องแชร์ profit ไม่ต้องแชร์
อือๆๆ
loss ใช่ไหมคะเพราะนั้นก็วันนี้กำลัง
อืม
ปรึกษาพิจารณากันอยู่ระหว่างผู้บริหารแล้วก็ทาง auditor ทางหลายภาคส่วน
อืม อืม
ซึ่งตรงเนี้ยถ้าตามหลักเมื่อสักครู่ที่บอกไปว่ามันควรปกติควรจะต้องเป็น cost method
อืม
ใช่ไหมคะ เพราะเขาก็ไม่ควรจะมี
อืม
influence อะไร
อืม
อย่างตอนเขาก่อสร้างโอเคเขาอาจจะมี influence ในการก่อสร้าง
อืม
แต่ตอนนี้เขาไม่ได้ก่อสร้างเขาสร้างเสร็จแล้วใช่ไหม เพราะนั้นถ้าเกิดว่าเขาปรับในเรื่องของตัว accounting method ตรงเนี้ยจาก
อา
equity income มาเป็น cost
เอาตัวเลขตรงนี้ออกไป
ใช่พี่ 550ต่อปีนะ 127 ล้านบาทต่อปีพอนี้หายไปปุ๊บ
อา อืมอืม
มันก็จะทำให้ในแง่ของที่เราพูดกันเมื่อกี้กำไรใกล้ๆ 700อ่ะ
อืม
upside มันมีนัยยะไงก็คำนวณเองได้ง่ายๆขาดทุนแต่มา127
อืม อืม
ล้านอ่ะคูณใช่ไหมคะ
อืม
คูณเอามา3 quarter ก็มีนัยยะ เพราะนั้น ที่ลิงก์กับ valuation เพราะว่ากลับไปคำถามเมื่อกี้ที่บอกว่า เฮ้ยแล้ว 16 เท่า PE มันจริงไหม ถ้าเกิดดีลตรงนี้มันเกิดขึ้นได้จริงอย่างที่สักครู่บอก PE อ่ะมันจะไม่ใช่ 16 แล้ว มันจะเหลือ 10 เท่า
อื
มันก็จะ
มอืมอืม
ดูแบบเอ้ย valuation มันก็จะดูแบบถูกลงมาอย่างมีนัยสำคัญอันนี้ก็คือ
เออๆ ดูดีขึ้นมา
ถ้าดูฝั่ง PE
อืม
ทีนี้ต้องเล่าเพิ่มอีกนิดนึง
ค่ะ
อยากจะให้ดู price to book ด้วยนิดนึง
อืม
เพราะปีที่แล้วเขาขาดทุน
อืม
ไตรมาส 4ขาดทุน
อืม
ไม่รู้จะ PE ตรงไหนใช่ไหมพี่ คนก็จะดู price to book เยอะ คนก็จะดูเอ้ย price to book มันต่ำ book โอเค ไม่ได้เถียงอะไร ปีที่แล้วต่ำ book จริงๆก็มีเหตุผลว่าเขาขาดทุนไง ROE เขาติดลบอะ ROE มันต้องดูลิงก์กันใช่ไหมคะ ก็อันนี้ก็มีความเข้าใจได้ในแง่ของราคาหุ้นที่อาจจะดูไม่ค่อย ดูเหนื่อยหน่อยปีที่แล้ว
อืมอืม
แต่ปีนี้มันจะคนละ story แล้ว เพราะปีนี้พอเริ่ม turnaround เริ่มมีกำไรนะคะ ตอนนี้หุ้น7บาท เทียบกับ book value per share ไตรมาสหนึ่งสิ้นสุด 10บาท 50มันก็
อืม
discount ลงมา 0.6 0.6 0.7 เท่าเนาะ
อืมอืม
คราวนี้ก็ต้องกลับไปดูแล้วว่า ROE เนี่ยเขากำลังค่อยๆฟื้นตัว จริงๆเราอะทำแบบค่อนข้างจะ conservative ต่ำกว่าที่บริษัทเขา
คาดการณ์อา
คาดการณ์ บริษัทอะเขามีเป้าชัดเจนค่ะ
อา
พอเขาปรับเป็น holding ปุ๊บเขาพูดเลยว่า แผนเขาอะไม่ใช่แค่ปีหรือ 2 ปี แต่จะต้อง 3-5 ปีข้างหน้า
อืม
agenda จริงๆ คือเป็นเป้าหมายหลักเลยหนึ่งในเป้าหมายหลักเลยคือ พยายามที่จะผลักดัน return on equity อะขึ้นไปให้มันเป็น 10%ให้ได้ เพราะเขาเคยทำได้ไง แต่ในช่วงที่ผ่านมาก็จะมีเหตุปัจจัยหลายอย่างทำให้มันลดลงมาใช่ไหมคะเขาก็อยากจะว่าเอ้ยใน 3-5 ปีข้างหน้าใน long term ให้มองยาวนิดนึง เขาจะเพิ่มธุรกิจที่เป็น recurring income นะคะ
อืมอืม
construction ก็ ดีขึ้นตามงานที่เข้ามาตาม backlog ที่ดีขึ้นมาเรื่อยๆ ก็อยากจะ drive ROE ให้เป็น 10%เนี่ยถ้า ROE มันดีขึ้นไป การที่จะเทรดต่ำ book อย่างมีนัยสำคัญก็อาจจะถูกเกินไป ก็ต้องดู
อืม
valuation มุมดีด้วยนะคะ
โอเคคุยเรื่องดีๆมาเยอะแล้วต้องถามแล้วความเสี่ยงเขามีไหมปัจจัยอะไรที่เราต้องคอยมอนิเตอร์สำหรับหุ้นตัวนี้
ค่ะ ธุรกิจรับเหมาก่อสร้างนะพี่ดาความเสี่ยง fundamental มากสุดเลยมี 3 เรื่อง
อืม
1. การเมือง ถ้าการเมืองวุ่นวายไม่ว่าจะอะไรก็แล้วแต่จริงๆมัน
ทุกอย่างมันชะงักเนาะ
ใช่โครงการก็ดี
เออโดยเฉพาะโครงการใหญ่ๆเนี่ยค่ะ
ก็อย่างที่เราเห็นเมื่อ2 ปีก่อนเนี่ยก็เป็นตัวอย่างสั้นๆที่เห็นชัดใช่เพราะฉะนั้น
ใช่ๆๆอืม
ทุกครั้งที่มีความวุ่นวายทางการเมืองแบบ delay ตั้งรัฐบาลไม่ได้อันเนี้ย
อืม
ก็จะมีผล
อืม
ด้าน sentiment เพราะมันจะมีผลเรื่องของงาน
อืม
ที่จะออกมาอ่ะอันที่2ธุรกิจรับเหมาก่อสร้างอ่ะ margin จริงมันไม่ได้เยอะมากเพราะฉะนั้น
อืม
construction cost
อาๆๆ
ราคาวัสดุเนี่ยเลยมีนัยสำคัญมัน 80% ของ
อืม อืม
total cost อ่ะเพราะนั้นถ้าเหล็กขึ้น ต้นทุนแล้วบริหารจัดการไม่ได้คิดเหล็กผิดอะไรอย่างเงี้ยหรือราคาซีเมนต์ใช่ไหมคะ
อืม อืม
พวกเนี้ยก็จะมีผลเพราะนั้นทุกครั้งที่มีข่าวแบบเหล็กขึ้นแล้ว งานเขาเรียกว่าอะไรอ่ะมันจะมีเหมือนกันในอดีตมีสิ่งนี้เกิดขึ้นจริงก็คือว่าพอสร้างไปแล้วเนี่ยเอาเหล็กที่คิดว่ามันก็สูงกว่าคาดอันนี้มันก็ทำให้ margin แย่เพราะฉะนั้น
อืม
ราคาวัสดุก่อสร้าง ก็จะเป็นปัจจัยที่เป็นความเสี่ยงสำคัญอีกอันนึงต้นทุนค่าแรง
อ๋อโอเค
ถ้ามีข่าวประกาศแบบขับขึ้นค่าแรงอ่ะคุณก็ลงอันนี้คือตามสไตล์
ขึ้นค่าแรง ทุกวันแรงงานเงี้ย <chuckles> เออต้องลุ้นกัน
ผลจริงไม่จริงไม่รู้รู้แต่ว่าวนกัน3เรื่องเนี่ยไม่การเมืองก็ค่าวัสดุก็ไม่วัสดุก็ค่าแรงมี3 เรื่อง
อา อืม อืม แรงงานอืมขอบคุณ
พี่ดาแถมไหมว่า
อา
เขาไม่ได้ทำธุรกิจรับเหมาเดี๋ยวนี้เขาเริ่มทำอย่างอื่นแล้วนะเขาเริ่มไปลงทุน
เออ นั่นสิคะ
เมื่อกี้ที่บอกว่าเขาก็คิดว่ารับเหมาก่อสร้างมันเหมือนก็ต้องแบบ
เออมันก็เนี่ยไอ้ปัจจัยเสี่ยงมันก็มีไงที่เราคุย่กันใช่ไหม
นันเนเจอ ใช เพราะฉะนั้นเขาก็เลยต้องไปลงทุนเมื่อกี้ที่บอกว่ารถไฟฟ้าที่มีตรงนั้นแต่ลงทุนแล้วตอนนี้มันเพิ่งเปิดมันก็เลย
อา ค่ะ ยังไม่
ขาดทุนใช่ไหมเฮ้ยแต่ที่ลงทุนดีๆมีก็มีพี่เป็นน้ำเป็นเนื้อนะ
เห็นผล ค่ะ อา อา
อย่างลงทุนในกราฟเนี่ย
เอออันนั้นน่ะแปลกใจมาได้ยังไง
แล้ว ก็เขาก็สร้างรถโรงไฟฟ้าเป็นผู้เชี่ยวชาญก็สร้างด้วยแล้วก็เห็นว่ากราฟก็คงมีอนาคตที่
อ๋อ โอเคๆอา อา
ก็หวังในเรื่องของเงินปันผลก็ถืออยู่จริงๆนี่จริงๆน้อยนะแต่ดูมีนัยยะกับบริษัทมากเลยถื
อืม อืม อืม
อกราฟแค่ 1.5% 226 ล้านแต่ได้ปันผลแต่มันหนึ่งมา220ล้าน
โอ้ไม่เยอะเออ เออนั่นสิคะ
นะก็ได้ปันผลไงแต่อย่างน้อยก็ได้ปันผลต่อปีมาเขาก็
เนาะเออสบายๆ
ใช่เป็น long term investment เพราะชัดเจนว่าเขาถือ 1.5%
อืม
แต่ว่าสิ่งที่ได้มาเงินปันผลก็ดู
เพราะฉะนั้นในอนาคตเขาก็อาจจะมองทางนี้ไปเรื่อยๆนะคะไปถือหุ้นในบริษัทอื่นเพิ่มขึ้นอืม
มีความเป็นไปได้ที่เขาจะไปลงทุนใช่ ใช่ ใช่
โอเคค่ะขอบคุณนะคะคุณเฮียงค่ะก็เห็นแล้วนะคะหุ้น STECON ถ้าเกิดสนใจที่จะซื้อหาเนี่ยก็เข้าไปดูทางแอป KKP Mobile ได้นะคะกับการเปิดบัญชีเทรดหุ้น EDGE ค่ะวันนี้ลากันไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
จัดการเงินก้อนให้มีโอกาสได้ผลตอบแทนเพิ่ม ด้วยผลิตภัณฑ์การลงทุนที่หลากหลาย ภายใต้การดูแลจาก EDGE by KKP
รับไปเลย 50 บาท เพียงเปิดบัญชีลงทุนและกรอกโค้ด EDGE
เริ่มต้นลงทุนกับหุ้นและกองทุนรวมได้แล้ววันนี้ ง่ายๆ เพียงแค่ดาวน์โหลดแอป KKP Mobile